ได้รับติดต่อสอบถามกด 9ติดต่อสอบถามกด 9
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าต้องการติดต่อสอบถามบริการด้านใดคะ
เอา ให้ผมกดมาไม่ให้เลย
ค่ะ คุณลูกค้าไม่ทราบว่าทางระบบอัตโนมัติแจ้งกับคุณลูกค้าว่าอย่างไรบ้างคะก่อนที่จะทำการกดติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ
มีพัสดุ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ มีพัสดุ
ใช่ครับ
ตกค้างหรือว่ายังไม่ได้รับคะคุณลูกค้า
เขาบอกว่ายังไม่ได้รับนะ
ตกค้างหนู ยังไม่ได้รับใช่ไหมคะ
ครับ
หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ เป็นเบอร์โทรศัพท์ของคุณลูกค้านะคะ
ใช่ครับใช่
ค่ะแต่ตรงนี้ดิฉันรบกวนคุณลูกค้านะคะช่วยแจ้งเป็นรายชื่อแล้วก็นำยืนยันตัวตนในการตรวจสอบด้วยค่ะ ถือสายรอทางเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบในระบบให้สักครู่ค่ะ ขออภัยที่ให้ถือสายรอค่ะ หลังจากการตรวจสอบในระบบนะคะพบว่าคุณมีพัสดุตกค้างอยู่หนึ่งชิ้นแต่ตรงนี้เป็นพัสดุไม่ขออภัยครับแต่ตรงนี้ไม่ใช่เป็นพัสดุที่คุณ ไม่ได้รับนะคะ เป็นพัสดุตกค้างนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นพัสดุที่ค้างส่ง เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนพัสดุชิ้นนี้มันไม่สามารถทำการจัดส่งได้นะคะเนื่องจากพัสดุมันไม่ผ่านด่านคัดแยก
ครับผม
ไม่ทราบว่าคุณ ได้ทำการส่งพัสดุให้กับนายวัชระนามสกุลฉิมเรืองไหมคะตรงนี้
อะไรนะครับ
ทำงานขออภัยค่ะ ได้ทำการจะส่งพัสดุให้กับนายวัชระนามสกุลฉิมเรืองค่ะคุณธรรมนูญค่ะ
โอ้ยไม่ชัดเลยครับเอาใหม่เอาใหม่ครับไม่ชัด
ค่ะ ได้ยินเสียงทางเจ้าหน้าที่พนักงานชัดเจนแล้วหรือยังคะ
ตอนนี้ได้ยินครับ
ค่ะ ครับตรงนี้มีรายชื่อของคุณ ได้ถูกทำการลงทะเบียนไว้เป็นผู้จัดส่ง ซึ่งพัสดุชิ้นนี้มันไม่สามารถทำการจัดส่งให้กับนายวัชระนามสกุลฉิมเรืองได้เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน ดิฉันก็เลยอยากจะทราบ ได้ทำการจัดส่งพัสดุชิ้นนี้ด้วยตนเองไหม
น่าจะให้ลูกน้องไปส่งมั้ง ไม่รู้น่าจะใช่ครับที่ออฟฟิศ
ให้ลูกน้องไปส่งเหรอคะ
ไม่รู้ฝากกันไปที่ออฟฟิศ
ตรงนี้รายชื่อของคุณ ตรงนี้นะคะคุณ รายชื่อของ ค่ะได้ถูกทำการลงทะเบียนไว้เป็นผู้จัดส่งอยู่ที่ไปรษณีย์ไทยสาขาภูเก็ตซึ่งตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่อยากจะสอบถามสักนิดนึงว่า รายชื่อของ ค่ะเคยไปที่ไปรษณีย์ไทยสาขาภูเก็ตไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยไปใช่ไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยไปใช่ไหมครับ
เคยครับไม่เคย
ค่ะแล้วก่อนหน้านี้ รู้จักกับนายวัชรานามสกุลฉิมเรือไหมคะที่เป็นปลายทางผู้รับนะคะ
คิดว่าไม่นะครับ
ไม่นะคะ ค่ะแล้วก่อนหน้านี้ ไปทำบัตรประจำตัวประชาชนสูญหายไว้ที่ไหนไหมคะ
โอ้นานแล้วนะเดี๋ยวก็ทำใหม่แล้วนี่
ก็คือ เคยทำบัตรประจำตัวประชาชนสูญหายนานแล้วแต่ก็คือขอเขาแจ้งความลงบันทึกประจำวันและทำบัตรใหม่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่
แล้วเอกสารหรือว่าการกรอกข้อมูลลงในข้อมูลเว็บไซต์ทางออนไลน์นะคะ
ก็มี บ้างนะ
มีบ้างใช่ไหมคะก็คือที่ทางดิฉันสอบถามเนี่ยเนื่องจากการจะส่งพัสดุที่ไปรษณีย์ไทยนะคะมันจะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนในการยืนยันข้อมูลทุกครั้งนะคะ แต่ตรงนี้ทางเราก็ไม่ทราบว่าทางผู้จัดส่งมีข้อมูลของคุณ ได้อย่างไร ไม่แน่ใจว่าข้อมูลของคุณลูกค้านะคะเกิดการรั่วไหลมาจากช่องทางไหน หรือว่าอาจจะเกิดการรั่วไหลมาจากการกรอกข้อมูลลงในข้อมูลทางเว็บไซต์ออนไลน์นะคะ
อืมเหรอครับ เออ ไม่รู้
ค่ะ ตรงนี้ดิฉันก็เลยอยากจะให้คุณ ช่วยปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของตนเองนะคะที่ได้เกิดการรั่วไหล ก็คืออยากจะแนะนำให้ไปดำเนินการขอเข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนนะคะ
อ๋อ ได้ครับครับครับ
ค่ะ เพราะว่าตรงนี้เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนว่าเราไม่ได้ทำการส่งพัสดุชิ้นนี้จริงๆแต่เป็นการโดนแอบอ้างหรือว่าโดนปลอมแปลงเอกสารในการจัดส่งพัสดุในครั้งนี้นะคะ
อืมแล้วผมไม่มีหลักฐานอะจะเอาอะไรไปแจ้งอ่ะ
เดี๋ยวตรงนี้ทางดิฉันนะคะรบกวนคุณลูกค้านะคะช่วยหากระดาษกับปากกาเพื่อมาจดข้อมูลด้วยนะคะเดี๋ยวทางดิฉันจะได้แจ้งข้อมูลหลักฐานนะคะ
ครับผมได้แล้วครับ
ค่ะแต่ถ้าตรงที่ได้กระดาษกับปากกาแล้วรบกวนแจ้งทางเจ้าหน้าที่ผู้แจ้งข้อมูลด้วยนะคะ
ได้แล้วครับได้แล้ว มาเลย มาเลยครับได้แล้วครับ
ค่ะทางเจ้าหน้าที่พนักงานนะคะรบกวนคุณลูกค้าจดว่าเหตุเกิดเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนค่ะ
ครับผมเหตุเกิด 13 พฤศจิกายน
พ.ศ. 2566 ค่ะ
2566 ครับ
เวลา 14:30 น.ค่ะ
ครับบ่าย 2:30ครับ
ค่ะมีบุคคลอื่นนำชื่อและนามสกุลไปแอบอ้างค่ะ
อืม โอเค บ้าง
ค่ะมีบุคคลอื่นได้นำชื่อและนามสกุลไปแอบอ้างค่ะจัดส่งพัสดุที่ไปรษณีย์ไทยสาขาภูเก็ตค่ะ
ไปรษณีย์ ภูเก็ตครับ
ข้อที่สองค่ะปลายทางผู้รับค่ะ
ไปทางผู้รับครับ
ค่ะนายวัชระค่ะ
นายวัชระฮะ
นามสกุลฉิมเรืองค่ะตรงนี้จดถูกไหมคะ
สีอะไรนะสีบุญเรืองเหรอ
ฉิมเรืองค่ะชอชิงสระอีมอม้าค่ะ
เอาสะกดอีกที
ชอชิงสระอีมอม้าค่ะ
ครับผมฉิม
ค่ะสระเอรอเรือสระอือออ่างงองูค่ะ
ครับผม ครับผมฉิมเรืองครับ
ค่ะอยู่บ้านเลขที่5ค่ะ
หมายเลขที่ 5ครับ
ตำบลในเวียงค่ะ
ตำบลในเวียง
อำเภอเมืองค่ะ
เมืองครับ
จังหวัดแพร่ค่ะ
จังหวัดแพร่ครับ
ค่ะรหัสไปรษณีย์ 54,000 ค่ะ
54,000ครับ
ค่ะเลขอายัดค่ะ
อันนี้คืออายัดพัสดุเหรอ
ใช่ค่ะเลขอายัดค่ะเพราะว่าพัสดุชิ้นนี้ไม่สามารถทำการจัดส่งได้ทางเราก็เลยจะต้องทำการอายัดพัสดุชิ้นนี้ค่ะ
อ๋ออายัดครับ
เลขอายัด490897ค่ะ
490897
ค่ะเจ้าหน้าที่ผู้แจ้งข้อมูลค่ะ
เจ้าหน้าที่ผู้แจ้งข้อมูล
ค่ะเอกลักษณ์สมบูรณ์ค่ะ
เอกลักษณ์สมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์ค่ะแล้วก็หมายเหตุในกล่องพัสดุที่โดนแอบอ้างค่ะ
หมายเหตุ
หมายเหตุในกล่องพัสดุใช่ค่ะในกล่องพัสดุที่โดนแอบอ้างค่ะ
ครับ แอบโดนแอบอ้างอ่ะ
มีบัตร ATM จำนวน5ใบค่ะ
มีบัตร ATM 5ใบเขาเขียนไว้เหรอ
ตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่ด่านคัดแยกพัสดุแจ้งมาค่ะ ดิฉันมีหน้าที่แค่ติดต่อสอบถามและแจ้งข้อมูลที่อยู่ในระบบ
อืม
มีบัตร ATM จำนวน5ใบนะคะ
ครับ
พาสปอร์ตของชาวต่างชาติจำนวน6เล่มค่ะ
พาสปอร์ตชาวต่างชาติ6เล่ม
ตรงนี้คุณลูกค้าไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวนะคะ
ไม่ครับไม่
ไม่นะคะ และอย่างสุดท้ายเป็นสมุดบัญชีจำนวน5เล่มค่ะ
สมุดบัญชี5เล่ม
ค่ะ และมี1เล่มเป็นรายชื่อของคุณลูกค้าค่ะต้องให้ทางเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบให้กับคุณนะ
นะ มันมีเล่มเป็น ชื่อ ครับ
ค่ะ แล้วก็พัสดุถูกซุกซ่อนมาในเสื้อผ้า5ชุดค่ะ
พัสดุถูกซ่อนในเสื้อผ้า5ชุด
5ชุดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่จะขออนุญาตทวนข้อมูลนะคะ ตรงนี้เหตุเกิดเมื่อวันที่เท่าไหร่คะ
14 13 พฤศจิก3
13ค่ะ
พฤศจิก
พ.ศ.ค่ะ
2566
เวลาค่ะ
บ่าย 2:30
ค่ะ มีบุคคลอื่นนำชื่อและนามสกุลไปแอบอ้างทำการจัดส่ง ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ที่ไปรษณีย์ไทยสาขาไหนคะ
ภูเก็ต
ค่ะ ปลายทางผู้รับคือใครคะ
วัชระ
นามสกุลค่ะ
ฉิมเรือง
ค่ะ บ้านเลขที่ค่ะ
อะไรนะ
บ้านเลขที่ค่ะ บ้านเลขที่ค่ะ
เลขที่อะไรเลขที่
บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ สวัสดีค่ะ บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ ค่ะ ตำบลค่ะ
ครับแล้วมันต้องยังไงต่อครับผม อ่านได้อยู่ภูเก็ต
ตรงนี้คุณค่ะตรงนี้คุณค่ะได้ทำการจัดส่งไหมคะ
อะไรนะ
ขออภัยค่ะได้ทำการจดข้อมูลไหมคะ
เขียนก็เขียนไว้นี่แหละ เอออ่านอยู่ตรงนี้อ่านได้แล้วมันต้องทำยังไงต่อ
อะไรนะคะ
ก็เขียนไว้อยู่ตรงนี้เนี่ยอ่านก็มองเห็นเนี่ยแล้วผมต้องทำไงต่อเนี่ย
ก็คือตรงเนี้ยถ้าคุณ
เป็น
ดิฉันขอสอบถามก่อนค่ะว่าคุณโนนสะดวก ค่ะคุณลูกค้านะคะสะดวกเดินทางขอเข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันในสภ.พื้นที่ที่เกิดเหตุไหมคะ
ที่เกิดเหตุหมายถึงที่
สภ.เมืองภูเก็ตค่ะ
โอ้ยผม ไปยากภูเก็ตจะไปไง
ก็คือตรงนี้ถ้าหากคุณลูกค้าไม่สะดวกเดินทางขอเข้าแจ้งความในสภ.พื้นที่ที่เกิดเหตุ คุณลูกค้าทราบไหมคะว่าทำไมดิฉันถึงต้องให้คุณลูกค้าไปขอเข้าแจ้งความในสภ.พื้นที่ที่เกิดเหตุ
ทำไมครับ
เนื่องจากตรงนั้นเป็นสถานที่เกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พื้นที่ที่เกิดเหตุสามารถลงพื้นที่ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด และนำผู้กระทำผิดมาลงโทษตามกฎหมาย ถ้าหากคุณลูกค้าแจ้งความในสภ.ใกล้บ้าน ตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอาจจะรับเรื่องให้แต่ไม่ประสานงานให้เพราะตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่ไม่สามารถทำงานข้ามเขตกันได้นะคะ
เราแจ้งปุ๊บตำรวจเขาจับได้เลยเหรอ่ะ
อะไรนะคะ
แจ้งแล้วตำรวจเขาจับได้เลยเหรอ
แจ้งแล้วเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดนะคะ
อืม
แล้วเขาก็จะต้องตามล่าคนที่นำข้อมูลของคุณลูกค้ามาใช้
อืม
ในทางที่มันผิดนโยบายของไปรษณีย์ไทยมาลงโทษตามกฎหมายนะคะ
อืม
ตรงนี้ดิฉันแค่ให้คุณลูกค้าไปขอเข้าแจ้งความเพื่อยืนยันตัวตนว่าคุณลูกค้าไม่ได้ทำการจัดส่งพัสดุชิ้นนี้จริงๆ แต่คุณลูกค้าโดนแอบอ้างหรือว่าโดนปลอมแปลงเอกสารในการจัดส่งพัสดุ
ครับ คือต้องไปภูเก็ตใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ถ้าไม่สะดวกเดินทางไปที่จังหวัด ภูเก็ตนะคะ ตรงนี้ทางบริษัทไปรษณีย์ไทยของเรามีนโยบายในการช่วยเหลือ โดยการประสานงานโอนสายไปยังสภ.พื้นที่ที่เกิดเหตุเพื่อให้คุณลูกค้าขอเข้าแจ้งความทางออนไลน์ตรงนี้เป็นบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
เขียน
ก็คือตรงนี้ทางเราต้องรบกวนคุณลูกค้านะคะนำข้อมูลที่จดไปเมื่อสักครู่นี้ขอเข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันนะคะ ตรงนี้ทางดิฉันก็เลยสอบถามนะคะ ว่าคุณลูกค้านะคะได้จดข้อมูลครบถ้วนแล้วหรือยังคะ
โอนไปแล้วผมต้องเสียตังค์ไหมเนี่ยค่าโอน
ไม่เสียค่ะ ตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าเป็นบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าตอนนี้นะคะ คุณลูกค้าเป็นผู้เสียหายอยู่ ทางบริษัทไปรษณีย์ไทยเราก็ต้องรับผิดชอบ
อืม
กับเหตุการณ์ตรงนี้ที่เกิดขึ้น
อืม อืม จะโอนสายไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออโอนสิคะ
ไม่ทราบว่าตอนนี้ดิฉันกำลังเรียนสายกับคุณลูกค้าชื่ออะไรคะที่เป็นอะไรกับคุณ
เป็นเมียค่ะ
ธรรมนูญคะตรงนี้ เป็นเมียใช่ไหมคะจะขอเข้าแจ้งความทั้งสองคนเลยหรือว่าอย่างไรคะ
สองคนเลยเหรอคะ
ตรงนี้นะครับผู้เสียหายมีแค่คนเดียวค่ะตรงนี้ ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องให้ ค่ะช่วยยืนยันตัวตนกับทางเจ้าหน้าที่
อืม พี่เขาขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงอะค่ะ
ค่ะตรงนี้แฟนของ ช่วยอ่านข้อมูลที่ทางเจ้าหน้าที่ให้จดไปเมื่อสักครู่นี้ได้ไหมคะก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่จะทำการประสานงานโอนสายเข้าไปนะคะ
ไหนคะเอกสาร
ทางเจ้าหน้าที่ให้คุณจดแล้วนะคะไม่ทราบว่า ได้จดแล้วหรือยังคะ
อืม ให้ทำไมต้องอ่านคะ ไม่ต้องอ่านหรอกค่ะก็ยังไงคะเอาไงต่อ
ถ้าคุณลูกค้าไม่อ่านแล้วคุณลูกค้าจะนำ ค่ะ แล้วคุณลูกค้าจะนำข้อมูลไปขอเข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันได้ไงคะ
หึ เอานี้ออกไป อันนี้เดี๋ยวนะ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
คดีอะไรคะเนี่ย พอดีผัวมีคดีเยอะด้วย
ตรงนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่
อืม
ตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่แจ้งไปแล้วค่ะว่าตอนนี้
อ๋อ
ข้อมูลของคุณ ค่ะอาจจะเกิดการรั่วไหล ก็ข้อมูลลงในข้อมูลเว็บไซต์ออนไลน์
อืม อืม
ค่ะทางเจ้าหน้าที่นะคะก็เลยแจ้งว่ากำลังมีบุคคลอื่นมีข้อมูลของคุณลูกค้า แล้วก็นำมาแอบอ้างหรือว่าปลอมแปลงเอกสารในการจัดส่ง
อ๋อ
ชื่อกูยังไม่รู้เลย
มุกนี้